มาแล้ว มาแล้วจ้าเพื่อนๆจ้า วันนี้ผัดเผ็ดเนื้อน้ำมันหอยจ้ะ นี่ น้ำมันหอย น้ำมันหอย นี่ โหระพา พริกอ่อน นะจ๊ะ พริกจะไหม้ซะแล้วเนี่ย มัวแต่มาคุยเนี่ย โอ้ เดี๋ยวพี่ตู่ใส่ก่อน คุยไม่ได้ เตาแก๊สแรง จะไหม้ซะแล้ว ก็มีกระเทียมพริกนั่นแหละ พริกสด ไกลจะไหม้ไปเลย โอ้โห เนี่ยมันเป็นพริกแบบนี้เนี่ย ตู่ใช้เครื่องปั่นเอาอะ ใส่น้ำหน่อย น้ำล้างนี่แหละ ในเครื่องปั่นนี่แหละ ทำง่ายๆ แหม ผักก็จะไหม้เลย พริก โอเคจ้ะ เดี๋ยวเวลาเสร็จแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะจ๊ะ พี่ตู่จะไม่ทำคลิปยาวแล้วจ้ะ สั้นๆ อาหารตอนเย็นจ้า เพื่อนๆจ๋า ผัดเนื้อน้ำมันหอยก็ นี่ ใส่น้ำมันหอยแล้ว ทีนี้เราก็ใส่ผักไปเลยนะ ที่เราเตรียมไว้ ใส่พริกเยอะๆ ใบโหระพา พี่ตู่เคยบอกใน YouTube แล้วว่าไม่ชอบทานกะเพรา กินมันก็กินอยู่หรอก แต่ว่าไม่ค่อยชอบ ชอบใบโหระพา มันหอม ใบกะเพรามันจะเป็นเขียวๆ อยากทานเผ็ดๆ ทานแบบผัดเผ็ดกะเพราเนื้อกับพริกอ่อน จะอร่อย แต่ไม่ใช่พริกแดงหรอก พริกเขียวเนี่ยมันหวานกรอบ ใส่น้ำมันหอยไป ใส่รสดี ใส่น้ำตาลนิดนึง ตัด นี่ เป็นไง สีสัน ผัดไฟแรงๆ อาหารจานเดียววันนี้ นะจ๊ะ ทานด้วยกันจ้า ก็สำเร็จแล้วจ้า นี่ ผัดเนื้อน้ำมันหอย แล้วข้าวสุกแล้วมั้ง เดี๋ยวพี่ตู่ดูข้าวแป๊บนึง เพื่อนๆ จ๋า ข้าวก็สุกแล้ว นี่ นี่เราก็ผัดเนื้อน้ำมันหอย ผัดเผ็ด พริกอ่อนก็ใส่ไปเลย อาหารจานเดียวจ้าวันนี้ เนื้อเอ็นนะเนี่ย ไม่ใช่เนื้อแบบธรรมดา ไปหาเนื้อเอ็นมาเนี่ย โอเคจ้า นี่จานหนึ่ง นี่ก็ยังเหลือไว้พรุ่งนี้อีกมื้อหนึ่งตอนเช้า เดี๋ยวเอ็นหน่อย ตู่หั่นบางๆ เนี่ย เอ็นเนี่ย เพราะว่าเราผัดเผ็ดเราต้องให้ น่ากิน อุ้ย น่ากินจริงๆเลยนะ อ่ะ เอ็นเยอะ นี่ เป็นไง ผัดเนื้อน้ำมันหอยจ้ะ ผัดเผ็ด แล้วก็ ไม่ชอบไข่ดาวนะจ๊ะ ไข่จ้ะ สองใบเลยเนี่ย คนเดียวเนี่ย นี่ แค่นี้ก็สำเร็จแล้วจ้ะ มา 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 เพื่อนๆ แต่พี่ตู่ชอบเหยาะแม็กกี้ด้วย นี่ นี่ ถ้าใครชอบผักแอ้ม ต้นหอม แตงกวาก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แค่นี้พี่ตู่ก็สุดยอดของความอร่อยแล้วจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้เลยจ้ะ ผัดเผ็ดเนื้อน้ำมันหอยเนื้อเอ็นนะจ๊ะ แล้วก็พริกอ่อนจ้ะ อย่าผัดนานพริกอ่อนนะ ให้กรอบๆ แล้วก็ไข่จ้ะ ใครชอบไข่ดาวก็ทอดให้เป็นอะไรอะ ที่มันครึ่งดิบครึ่งสุกก็แหละ แต่พี่ตู่ชอบสุกจ้า โอเคนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า คลิปนี้ก็อาหารตอนเย็นจ้ะ อาหารจานเดียวจ้ะ บ๊ายบาย